มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาพบกับแม่บุ๋มอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่บุ๋มมีเมนู ลาบเหนือจ้า นี่นะคะ มากินลาบเหนือด้วยกันนะคะ กินกับข้าวไรเบอรี่ของแม่บุ๋มเองนะคะ ตอนนี้มากินลาบเหนือกันเด้อค่ะเด้อ ลาบเหนือแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ไปซื้อมาจากตลาด ตลาดแถวบ้านค่ะ พอดีไปร้านไปซื้อของกับน้องไข่มุก พาน้องไข่มุกไปซื้อรองเท้าก็เลยแวะตลาดค่ะ เห็นเขาขายพอดี อู้แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บ แม่บุ๋มก็มีเชื้อสายเหนือเหมือนกันนะคะ นี่นะคะก็เลยจัดไปค่ะ ลาบเหนือคือหิวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ ตอนบ่ายบ่ได้กินข้าวแหม ก็เลยต้องไปซื้อลาบเหนือมากินค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินลาบเหนือกับแม่บุ๋มเด้อค่ะ กินกับผัก โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ แต่ต้องตัดเสียงเอานะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์เนาะ เราก็เลยตัดเสียงแล้วก็มาพากย์เอาดีกว่าเนาะ มาเด้อจ้า มากินลาบเหนือกับแม่บุ๋มเด้อ อยากสิเอิ้นสุผู้สุคนมากินเด้อ แล้วก็มีหมู่มาชวนคุยนู่นนี่นั่น หลายคนคือกัน ถึงกินข้าวไปนำเอิ้นเขากินข้าวมา มากินข้าวนำกันเด้อ ว่าซั้น อันถึงกินไปคุยไปขี้โม้ชิบหายเลย ใครก็ไม่รู้เนี่ย มาค่ะ หลังจากที่ไปประชุมผู้ปกครองเสร็จเที่ยง แล้วก็ได้พาเขาไปดูห้องที่อีกตึกหนึ่ง ก็เลยไม่มีเวลาที่จะกินข้าวเนาะ กว่าจะได้กินอีกที แล้วก็น้องย้ายห้องมาใหม่ แล้วต้องไปซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์มาซ่อมห้องอะไรให้เขาอีก อะไรหลายๆอย่างเนาะ แล้วก็ได้มากินถึงจะได้มากินเวลานี้นะคะ มากินกับผักนะคะ ผักของเราก็จะมีกะหล่ำ ผักแพรวนะคะ แม่บุ๋มไม่ค่อยชอบผักแพรวที่จะกินกับอันนี้นะ แต่ว่าถ้าผักแพรวใส่แจ่วกุ้งอะไรอย่างเงี้ยกินอยู่ แต่ว่าผักแพรวกับลาบเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าผักกะหล่ำนี่กินกับอะไรก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ ลาบเหนือของเราก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ พี่น้องเคยกินอยู่บ่ลาบเหนือแซ่บเด้ แล้วเขาก็ใส่พริกเยอะมากจริงๆ ใส่พริกเยอะมากจริงๆ แล้วก็มียอดมะยม ยอดมะยมนะคะ เป็นอะไรที่ชอบมาก แม่บุ๋มชอบตั้งแต่เด็กเลยยอดมะยมเนี่ย ถ้าถ้ากินยอดมะยมนะ กินกับลาบนี่เป็นอะไรที่อร่อยมาก แล้วแม่บุ๋มเป็นคนชอบกินลาบเลือด กินลาบเลือดมาตั้งแต่เด็กเลย คือแบบลาบดิบนี่ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ ต้องกินดิบตลอดนะคะ แม่บุ๋มเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ เป็นคนที่ไม่เลือกกินเนาะ กินอะไรก็ได้ เนื้ออะไรกินหมดทุกอย่าง กินอะไรดิบๆ ลาบเลือดอะไรอย่างเงี้ย กินหมดค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำการกินชวนคนนั้นคนนี้คุย โอ้ยจักอีหยังเป็นหยังคุยเก่งจังเนาะเจ้าเนี่ย ส่วนอีกพักนึงมีคนเดินมา อ้าวกินข้าวเวลาใดเนี่ยว่าซั่น เออเวลานี้น่ะหิวเนาะหิวก็กินเวลาไหนก็กินนั่นนะว่าซั่น แล้วก็กินน้ำส้มแก้เผ็ดหน่อยนะคะ กินทั้งเผ็ดทั้งร้อน โอ้ยสภาพอากาศก็ร้อน ลาบก็แซ่บเผ็ด แล้วเอาเติมข้าวอีกนิดนึงนะคะ ข้าวไรเบอรี่เป็นอะไรที่อร่อยนะคะ เพราะว่าอะไรแม่บุ๋มเป็นคนแบบเป็นคนท้องผูกไง สองสามวันเข้าห้องน้ำทีก็เลยต้องกินข้าวไรเบอรี่นะคะ เพราะว่าจะให้มันขับถ่ายง่าย กินแล้วขับถ่ายง่ายค่ะ แล้วแต่คนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าแม่บุ๋มกินแล้วรู้สึกว่ามันขับถ่ายง่าย นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่บุ๋มจะมาใหม่ เอฟ ซี คนไหนคิดถึงแม่บุ๋มบ้างไหมเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ